โอเคก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ของเอียริสและบังนูรูนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังนูรูนในช่องของเอียริช สวิตเซอร์แลนด์แดนสยามกันอีกเช่นเคยต้นครับกับบ้านหมาภาคใหม่กันอีกแล้วเพื่อนๆครับ แล้วก็ที่สำคัญเหมือนเดิมดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำไม่เล่นตามนะครับทุกคนครับมา เมื่อวานเราจัดกันมาแบบพลิกชีวิตเหลืออยู่ 1,000 สุดท้ายแต่มาจบที่ 10,000 ใช่ไหม วันนี้ขอมาซ้ำหน่อยมาดูว่าจะเจอแบบดอกสวยๆเหมือนเมื่อวานหรือเปล่าเพื่อนๆครับยังไงก็มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้บางกันด้วยวันนี้พาเข้ามา 5,000 เพื่อนๆครับเอาที่เบส10 บาทเหมือนเดิม ไป เทอร์โบก่อนสัก 30 รอบเพื่อนๆครับและเดี๋ยวระหว่างนี้ให้ดูแนวทางนิดหนึ่งนะนี่เป็นแนวทางกลุ่มลัคกี้ไทม์มันก็เป็นกลุ่มแจ้งเกมที่เพิ่มโอกาสแตกแต่ก็ต้องบอกไม่ได้ช่วยให้แตก 100% มันครับแต่ก็ดีอยู่ตรงนี้นะใครเล่นเกมไหนแตกเราไปตามใครเล่นเกมไหนไม่แตกเราก็ไม่ต้องเข้าไปตามมันครับบรรยากาศในกลุ่มก็ประมาณนี้เลยมาไหนมาแล้ว1ดอกด้วย ไม่พูดเยอะเมื่อวานเพื่อนๆครับ เราซื้อเบส10 บาทซื้อ4ตัวไม่จ่ายซื้อ5ตัวไม่จ่ายแต่มาแตกที่3ตัววันนี้ก็เลยตั้งใจแก้3ตัวเหมือนเดิมก่อนในเพื่อนไม้แรก ขอแบบซัมติงเหมือนเมื่อวานนะ แล้วว่า มานมาครับตอนนี้เวลาที่บังเล่นคือบ่าย 36 นาที เอาหน่อยวาย1ตัว เฮ้ย เอา เพื่อนก่อนเดือด เด้ย โอ้โหวายเพิ่งจะมา2ตัวเองไงเพื่อนเหลือ5หมุนแล้ว บวกตีนมาเลยขอส้นตีนนะเพื่อนขอส้นตีนเยอะๆก่อนเร็วๆส้นตีนไม่มาเพิ่มด้วยเว้ย นั่นไง ซื้อไป 1,000 โอ้โห หมายแรก ไปกันแบบไวๆจบกันแบบเร็วๆซื้อไป 1,000 จ่ายมา82 บาท วันนี้แสดงว่า3ตัวมันไม่จ่าย ขอล้างระบบ10รอบครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราไปซื้อ4ตัวกัน เดี๋ยวขอลองซื้อ4ตัวแล้วกัน เมื่อวาน3ตัวมันจ่ายวันนี้3ตัวมันไม่จ่ายว่ะ เอาหน่อย เมื่อวานเล่นแล้วมันชอบเลยครับเล่นแล้วชอบเลยนะแต่ไม่รู้พอเราชอบแล้วมันจะแบบหักหลังเราหรือเปล่านั่นแหละ <laughs> เฮ้ยสวยโอเคนะจะไหนเบาก่อนเบาๆคูณ10ด้วย เท่าไหร่150 ลูก10เบาๆ12 บาท ลูกเจเบาๆ5 บาท มาเพื่อนครับ รอบนี้ขออนุญาตซื้อแบบ4ตัวแล้วกันนะมา ไม้นี้ขออนุญาตนะครับทุกคนครับซื้อ4ตัวกันหน่อยดิ3ตัวแล้วมันไม่จ่ายว่ะวันนี้ ขอสักดอกที่เต็มเหนียงไงเพื่อน15หมุน15หมุนขอสักดอกที่เต็มเหนียงนะ ขอแล้วว่า มานมาไอ้เพื่อน ปา โอเค วายมา1ตัว ปั๊บ เฮ้ยวายมาหน่อย คนนี้วายลงยากว่ะ คูณ10ไอ้เพื่อน ขอวายตรงนี้ขอวายตรงนี้2ตัว ขอวายตรงนี้2ตัว แล้วมึงเว้าอย่างนี้แล้วก็ตายเลยก่อนปะนี้ โอ้โหโอ้โห อะไรอ่ะ แล้วส้นตีนก็ไม่มาด้วย เมื่อวานอย่างดี ซื้อไป 2,500 ซื้อไป 2,500 ดูมันจ่ายดิ เกินไป มันเกินไปว่ะ ไม้แรก85 บาท ซื้อไป1,000ไม้ที่สอง ซื้อไป 2,500 ดูมันจ่ายดิ ว่าหนีจาก PG มาแพ็กเมติกหน่อย ดูทรงไม่ต่างกันเลยว่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้จอด จอดเอาดีๆ จอดเอาดีๆจอด มาดูเบ็ดต่ำๆกันหน่อยครับเบ็ด5 บาทนะ ดูวายมันเก่งปุ๊กเลยเหรอ โอ้โห อะไรอย่างนี้ นี่คือไหนสักดอกยังไม่มีเลยนะ ไหนสักดอกยังไม่มีเลยข้างใน อ้าว วายเพิ่งจะมา ไม่ทันแล้วเพื่อนคูณเพิ่งจะมาไม่ทันแล้วเพื่อน ดูดิ100 กว่าบาท วันนี้ไม่มีท่าทีว่าจะพลิกเลยนะถ้าทรงนี้นะ หรือเราต้องกดรีหน้าเหล่าไหมเพื่อนครับ ต้องกดรีสักทีแล้วกลับมาซื้อไว้เดี๋ยวบางขอรีหน้าเกมแป๊บหนึ่งเพื่อนครับ มันเก่งเกินว่ะ เมื่อวานมันแข็งแล้วเรารีแล้วเข้าฟรีรัวๆเลยใช่ไหมล่ะมา เรารีเสร็จแล้ว4ตัวไป จะมีสักดอกไหมเพื่อนครับ ทำทุกอย่างแล้วอะ ทำทุกอย่างเลยเพื่อน เมื่อวานตั้งบวกหมุนตั้งแตกโอ้โหเต็มหมดวายเลยเต็มหมดนะ ขอหมานเต็มหน้าหน่อยดิเพื่อน ดอกแรก ว้าวไปหนึ่ง ว้าวไปสอง แล้วคือตีนไม่บวกให้เลยอ่ะ ตีนไม่บวกเพิ่มให้เลย เนี่ยในดอกแรก100อะไรมันขนาดนั้นน่ะ ติงวันนี้3เกมมันครับไม่แตกสักเกมเลยนะ3เกมคือแบบไม่มีแตกสักเกมเลยอะ แข็งแบบไม่รู้จะแข็งยังไงแล้วอะ ของบางว่าของบางแข็งโป๊กอะนะ เจอแบบนี้เข้าไปโอ้โหของบางนิ่มไปเลยอะ <laughs> ดูมัน ช่องตั้งเยอะตั้งแยะมึงยังจะลงไปอยู่ที่เดียวกันเนี่ยนะ อีห่าเอ้ย มึงเก็บไว้เล่นคนเดียวนะ มึงเก็บไว้เล่นคนเดียวนะ พอมันครับ ยอม10 นาทีเลิก เจอสภาพนี้ไม่รู้จะไปต่อยังไงวะ พอ ทุนน้อยๆเบาๆมันคงไม่ชอบไอ้เกมเนี้ยต้องพาแบบหลักหมื่นมันครับนะ เดี๋ยวเราไว้มาแก้มือกันเพื่อนๆครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจมากันด้วยแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย จุ๊บ ชุบ แล้วเดี๋ยวเจอกัน